ทุกคน มีของแปลกมาให้เบิ่ง ทุกคนทายเบิ่งดูนี่ มันคือโตอิหยัง เคยเห็นกันบ่ มีเขี้ยวข้างหน้า ขาหลายๆ แปลกเนาะ ซุเจ้าเคยเห็นอยู่บ่นี่ มา ข้อยสิพามาเบิ่งว่ามันคืออิหยัง มาเบิ่งพร้อมกันนี่ล่ะ เอาเด้อจ้า สิพาเบิ่ง ขาก็หลายๆ ข้อยก็เพิ่งเคยเห็น เนี่ย ป๊าด อยากฮู้แล้วอ้าย มันคือโตอิหยัง หางยาวๆ คือจั่งแมงป่อง มันคือหยัง เอา ยาวออกมาแล้ว เอาทุกคน เอา เฮ้ย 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 โอ้ย พอเดาออกแล้วบ่บาดนี้ ซุเจ้าเดาออกบ่มันคือหยัง เอ้ย โอ้ย ชัดแล้วบาดทีนี้พี่น้องเอ้ย คักบ่ ชัดๆ เลย เอ้ย ลอกคราบขี้เข็บ เนี่ย
อุ้ย ขาด
ขาดจ้อย ลอกคราบขี้เข็บทุกคน ลอกคราบตะขาบ เพิ่งก็เคยเห็นนี่ล่ะ ว่าเป็นลอกคราบตะขาบเป็นแบบนี้ ตอนแรกข้อยก็มองบ่ออก มายืดเบิ่งจั่งฮู้ว่ามันเป็นลอกคราบตะขาบ บ้านข้อยเอิ้นขี้เข็บ ชัดบ่ทุกคนบาดทีนี้ นี่ล่ะ ที่แรกก็บ่ฮู้ว่าคืออิหยัง ยืดออกเบิ่งจั่งฮู้จ้า
มีเขี้ยว
มีเขี้ยวพร้อมนี่ สองเขี้ยว แล้วก็พุ้นขายาว เอ้ย เพิ่นสิขยายตัว เพิ่นก็เลยมีการลอกคราบจ้าทุกคน เอามาให้เบิ่งจ้า สิได้เห็นนำกัน เห็นพร้อมกันนี่ล่ะเฮา ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชม